ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook ของคนไทยแท้มีตัวตนจริงๆกันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลือกเป็นถูกใจโพสต์คนไทยแท้มีตัวตนนะคะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะ วันนี้เราจะเพิ่มอิโมจิเนาะ ก็เลือกที่เป็นอิโมจิตรงนี้นะคะ อยากได้อิโมจิตัวไหนค่ะ ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นหัวใจอันนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 50 คนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 1,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ 20 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 5,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ แจ้งปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดอีโมจิของเรากันเนาะ ตอนนี้นะคะโพสต์นี้นะคะ ก็อีโมจิก็อยู่ที่ 6 นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอีโมจิคนไทยแท้ของเราค่ะ จากเมื่อกี้เนาะมีแค่ 6 เนาะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 112 กันเลยค่ะ ก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะคะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยเนาะหากยอดเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็น Facebook ของคนไทยแท้ๆเลยนะ ที่มากดไลค์ให้เราเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ